ไอโอเสียง
ออมเล็ต
อ่า
มึงระวังอย่างหนึ่ง
อะไร
ปิดหมวดห้ามรบกวน ถ้ามันรู้เฟซมึงใช่ไหมมันจะกดลิฟต์รหัสผ่านปุ๊บแล้วข้อความมันจะขึ้นตรงนี้แล้วมันจะไหลลงมามันจะเห็นปิดหมวดห้ามรบกวนไม่ให้มันขึ้นหน้าต่างไม่งั้นจะโดนแฮ็กเฟซ
อ่า
มันจะได้ไม่ขึ้นหน้าต่าง หน้าต่างข้อความที่มันจะไหลลงมาข้างบนเนี่ย
ลบแม่งหมดเนี่ย มึงเคยโดนเหรอ
คนเขาโดนเยอะ
ขึ้นปะ
ไม่ได้ใช้โอเมด
ไม่ไม่ไม่กูไลฟ์ YouTube อ่า
กูไม่มีช่อง YouTube มึง
อ่ะกู OpaM ไง OpaM
โอ้ไอ้เหี้ยช่องใช้ช่องไหนดูวะ
เชี่ยเข้าเกมเป็นช้าเลยเฮีย
มึง ไม่มีช่อง YouTube มึง
OpaM ไง โอ พี เอ็ม เดี๋ยวก็เจอช่องนี้ดัง เอ้ยเฮียเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ เห็นปะเดี๋ยวก็เจอช่องนี้ดัง
มึงปิดเสียงไหมเนี่ย
ไม่ได้ปิด
โอ้ยเหี้ยเอ้ยแล้วเสียงมันเข้าไอ้สัตว์
แล้วแล้วเราเปิดดิ <laughs>
ไอ้สัตว์แล้วเสียงมันเข้าแล้วมึงมาได้ยินเสียงกู ไอ้สัตว์แล้วเสียงมันเข้าแล้วมึงมาได้ยิน
เฮ้ยเดี๋ยวมันสะท้อนไอ้สัส
มันไม่สะท้อน
เอามา
ไม่รู้แบบเอาเอาเสียงมันเข้านะไอ้เหี้ยไม่ไหวดี
ได้ ได้ปิดเสียงไงวะเอานี่ไง นี่กูใช้ กู
ไปหนึ่งไปหนึ่ง
อะไร
setting อยู่ไหน
setting อะไร
setting ปรับภาพ
โอ้ยคุณได้เสียงตัวเองด้วย อื้อหือปรับเงาอ่ะ โอ้โหต่ำมากต่ำไม่หมด
ไม่ตามหมด
อือหือมันขึ้นเตือนอะไรวะ
เขาใช้ต่อไม่ได้เขียนใน stream มา
ดูดิ stream ตกช้า อ๋อภาพเบลอร์ภาพเบลอร์
เบยแล้วก็ปรับกากไอสัตว์เน็ตมือถือ
อะไร โอ้ Genshin กูภาพกากเลยว่ะ <laughs> นี่ไงมัน สัจจะไงเพราะว่าเรา
การ
live stream อยู่เราต้อง
ปรับกากทุกอย่างแต่การ render ระดับสูง
โอ้โหเงากู
ไม่แหลกแหลกนิดนึงอันนี้ปรับสูง
มีเงาล่างด้วย
นี่ปรับ render สูง
เออมันก็ render สูงเว้ยต้องมีเงาเกมนี้มันต้องมีเงาอยู่วะ
ก็ปรับอันนี้กลางแล้วปรับอันนี้ต่ำ
เออไหนดูดิ เฮ้ยเนี่ยก็ดูสวยพอมีเงาก็ดูสวย
หายแหลกเลย หายแหลกเลย ไอ้เหี้ยเพิ่มเงาแต่หายแหลก
แค่แค่มองไกลแล้วไกลมันจะดูเหมือนดินน้ำมัน เฉยแม่งนี่เสียงตัวเองตลอดเสียงซ้ำเลยนะ
ก็เชี่ย
เออไปลงดันดู อ่า ไม่มีใครเข้ามาดูหรอก อะไรไปเรื่อยๆ เนี่ยไปไรแบบให้มีคนดูไปในแพลตฟอร์ม
มึงลบด้วยไอ้เหี้ยเสียงกูเข้าไอ้เหี้ยเสียงกูเป็นเสียง limited
ใครไม่มีใครรู้มึงหรอก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงกูเป็นเสียง limited ไงลบด้วยไอ้เหี้ย
ไม่มีใครรู้หรอกว่าเป็นมึง
เดี๋ยวกูฟ้องค่าเสียงในสัตว์
<laughs> ไอ้สัส
เอาเสียงเข้าโดยไม่รับอนุญาต
เฮ้ยกูร้อน ไม่กูร้อน ไม่มีใครรู้หรอกว่าเป็นมึง <laughs>
ไอ้เหี้ย
ตอนนี้กูต้องวิ่งหาของกูต้องหาไอ้ประตูเฮียนั่น ได้กุญแจตอนแรกกูไม่รู้วิธีหากุญแจ กูรู้วิธีก็คือต้องเข้า
เวลาก็เลยก็ต้องศึกษาทุกอย่างให้ดีไหม
ต้องเข้า dungeon เพื่อหากุญแจแล้วครั้งเดียวได้ครั้งเดียวแล้วนะกูไม่รู้ว่ารีวันแล้วมันจะได้กุญแจใหม่หรือเปล่า แต่กูว่าน่าจะแค่ครั้งเดียวอะ dungeon อะ เศร้าเลยวะ แต่ไอประตูในประตูนั้นด้วยมันจะให้สี่สิบเพชรอะไอสี่สิบดาว ซึ่งคุ้มมาก ที่จะหาเพื่อเปิด แล้วมันจะได้ item พิเศษด้วยพวก อาติมา
เอ้ยกูปวดแขนจังวะไอ้สัตว์
ฮะ
เฮ้ยวันนี้ปวดแขนจังวะเป็นเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์
ไม่รู้ ไม่รู้มันเป็นนอนอีกท่าแบบอุ้ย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 เอาแล้วอามเอาแล้วไอ้เหี้ยค้างเลยโอ้ไอ้เหี้ยหันหน้ามึงแม่งหาค้างเลยแบบ
เออ กูเป็นตัวดวงดีเหี้ย
มันดีเลยตอนนั้นมันยังบอกว่าโทรศัพท์กูแม่งดูดเน็ตคนอื่นมันทำให้คนอื่นแหลก
เอ้าก็ดวงดีต่อกูไง
<laughs>
ไอ้สัตว์ไม่ดวงดีต่อคนอื่นสักหน่อยเครื่องกูจะไปดวงดีให้คนอื่นเหี้ยอะไรล่ะ
เอาไอ้เหี้ยประตูอยู่โคตรไกลเลย แล้วก็ กระตุก <laughs> กระตุก มันเปิดไฟไหนวะ
ไอ้เหี้ยเกมร้องเพลงเหี้ยอะไรไม่รู้ มึงไปดูช่องหนึ่งที่เขาใช้เทคนิคยืดเสียงอะเสียงมันจะตรงคีย์มึงไม่ต้องร้องตรงมันจะยืดเสียง
โอ้ยเฮีย อย่าเพลงนี้กูไม่ชอบเพลงนี้เป็นเพลงที่กูไม่ชอบที่สุดไอ้สัส คือแบบว่าตอนนั้นกูร้องแบบ เฮ้ยเฮีย กูได้เจอตัวแปลกอาม
อะไร
กูเจอตัวแปลก
คืออะไร
ไม่รู้อ่ะมันเป็นตัวอะไรไม่รู้มันมีหลอดมันมีหลอดข้างบนด้วยแต่เป็น เป็นมอนแปะเป็นมอนปกติที่แปลกอ่ะ ซึ่งกูกระตุกมาก กูขอหยุดไลฟ์ก่อนมึงไม่ต้องไปดูอะไรไลฟ์ กูหยุดไลฟ์ไงวะ หยุดไลฟ์หยุดไลฟ์หยุดไลฟ์ ไลฟ์ไปได้แป๊บเดียวก็กระตุก